สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็มีลูกค้านะครับมาชมวิธีการจุดเตานะครับ
อ่าส
แล้วก็มารับของถึงบ้านนะครับ นี่ก็ทำการจุดเตาให้รับชมนะครับ
เอ่อสงสัยอย่างหนึ่งที่เอ่อสงสัยครับเพราะว่า
ครับ
ลิตรหนึ่งเราใช้ประมาณกี่ชั่วโมงครับผม
ก็น้ำมันหนึ่งลิตรตัวนี้ก็ใช้ได้ประมาณหนึ่งชั่วโมงครึ่งนะครับ
ครับ
ถ้าเกิดว่าเราเปิดหยดจะใช้ได้หนึ่งชั่วโมงครึ่งแต่ถ้าเกิดว่าเราเปิดไหลไปเอื่อยจะอยู่ได้หนึ่งชั่วโมงครับน้ำมันตัวนี้
ความแรงความแรงของเอ่อของไฟประมาณกี่องศาครับพี่
ก็ห้าร้อยกว่าองศาครับ
ครับผม เอ่อน้ำมันเอ่อที่ใช้แบบนี้ควรน่าจะเป็นน้ำมันอะไรดีที่ที่ที่แรงที่สุดครับน้ำมันพืชเก่าหรือว่าน้ำมันเครื่องเก่า หรือว่าอะไรครับผมพี่
ก็น้ำมันที่ใช้แรงที่สุดนะครับก็คือน้ำมันเครื่องเก่านะครับแต่ว่า มันก็ จุดไฟไปแล้วนะครับมันก็จะได้ความแรงไม่แตกต่างกันเท่าไหร่นะครับแต่น้ำมันที่แรงที่สุดก็คือน้ำมันเครื่องเก่าครับ
ครับตอนนี้กลิ่นแล้วครับผมพี่กลิ่นจะมีกลิ่นน้ำมันเครื่องไหมครับเวลาเผาไหม้ครับพี่
อ่า ตัวนี้ก็เป็นน้ำมันเครื่องนะครับที่ทำการจุดไปพี่ได้กลิ่นไหมครับ
ตอนนี้เท่าที่สัมผัสอยู่นะครับไม่มีกลิ่นเลยนะครับผมอันนี้เอ่อเสียงดังมากไหมพี่
ก็เสียงตามนี้เลยครับผมพัดลมนะครับตัวนี้พัดลมเปิดเร่งสุดแล้วนะครับก็ไม่เสียงดังมากเท่าไหร่
ขออนุญาตยืนไกลๆฟังเสียงนิดนึงครับว่าจะดังขนาดไหนครับ โอเคครับเสียงเสียงไม่ดังมากครับ ดังน้อยกว่าเตาแก๊สนิดนึง
ครับผม นะครับลูกค้าก็จัดไปหนึ่งเตานะครับก็เป็น พ่อค้าขาย ของตามตลาดนัดนะครับ ก็เตรียมเอาเตาตัวนี้นะครับไปขายของแล้วครับผม
โอเคนะพี่นะ